ปรัชญาศรีสิริวันนี้จะมา นำคำทำนาย ที่เกี่ยวกับเรือนพฤกษาชะตา <coughs> เรือนที่หนึ่งนั้น <coughs> คือเรือน หัวเสาซึ่งเป็นบรรทัดบนสุด อาทิตย์นั้นอยู่สุดยอดของเสา เสานี้คือเสาทรงเจดีย์ ซึ่งมียอดเสาเทียบกับเป็นพฤกษาชะตา ซึ่งแปลว่ากิ่งของต้นไม้ ส่วนบนซึ่งทำหน้าที่แสดงของความมีศักดิ์ศรี ความสง่าของต้นไม้นั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือนกกา ก็มุ่งไปอาศัยร่มไม้ใจคาของกิ่งก้านนี้ ทายว่าดาวที่ตกอยู่ในเรือนหัวเสานี้ จะต้องทำตัวให้เป็นที่พึ่งของสังคม หัวเสานั้น หมายถึงยอดของเสาทุกสายตานั้นก็จะมองเราเป็นตัวเด่น เราต้องสร้างความเด่นให้ขึ้นมา ในวาระนั้นๆด้วย จะลืมว่าเด่นนั้นมักจะมีภัย ถ้าเขาเห็นเราเด่นเกิน อย่าลืมตนอย่าทะนงตน และอย่ายกตนตนข่มท่าน ในการทำงานเมื่อวาระใดตัวเลขตกที่หัวเสานั้น จะเป็นบังคับให้อยู่ในรูปแบบใดๆเช่นปีตกหัวเสา เดือนตกหัวเสาหรือเอ็มก็ตามตกหัวเสา ในช่วงนั้นชีวิตตอนนั้นก็มักจะต้องหาทางสร้างทางเดินไปสู่จุดเด่นก้าวหน้าโดยไม่ยากนัก และต้องมองเลขเป็นสองแบบ คือบาปเคราะห์หรือสุขเคราะห์ ถ้าเป็นเลขหนึ่งเด่นมักจะ โดนโค่นหรือปองร้ายทำลายชื่อเสียงเราได้ต้องระวังอย่าให้ไว้ใจทางนั้น อันตรายเลขหนึ่งนั้นเป็นดาวบาปเคราะห์ ถ้าเป็นเลขสองนั้นเป็นเลขสุภเคราะห์ดาวตัวนี้เป็นแนวเมตตามหานิยม จึงต้องแสดง รอยยิ้มมุ่งสู่สังคมก็จะทำให้เราได้รับผลดีทางเหตุการณ์ ถ้าเลขสามนั้น เป็นเลขบาปเคราะห์เลขตัวนี้แฝงด้วยมายาเสแสร้ง จึงต้องระวังไม่ควรใช้เล่ห์เหลี่ยมต่อ กันกับดวงนี้ มุ่งเอาชนะคู่ต่อสู้เรา เล่ห์เหลี่ยมกับเขาเขาก็เล่ห์เหลี่ยมกับเรา เลขสี่นั้นเป็นเลขสุภเคราะห์ธาตุน้ำเป็นน้ำทะเล ความกว้างและลึก จึงหมายถึงอารมณ์พาไปกว้างใหญ่ไพศาล นึกคิดลึกๆหนักๆยิ่ง คิดยิ่งลึกท้องทะเลย่อมมีคลื่นลมจึงมีอาการหวั่นไหวง่ายตื่นเต้นง่ายแสดงออกที่ใบหน้า ดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวสุภเคราะห์ที่มีบทบาทรุนแรง ซ่อนเร้นอยู่ภายใน เพราะผ่าดาวแล้วจะพบว่าดาวพฤหัสนั้นเป็นทุกขังตัวเอง จึงเป็นคนที่ระมัดระวังตัวเองมากเกินไป หรือบางที ทำอะไรลงไป มักจะเป็นผลร้ายย้อนเข้ามาหาตนเอง เกิดโทสะง่ายมากอาฆาตอย่างเงียบๆและมีหลักการและเหตุผลมากขาดคนอุปถัมภ์ ดาวศุกร์นั้นเป็นดาวสุภเคราะห์ ที่ไม่มีความหยุดนิ่งตื่นตัวอยู่เสมอ นับว่าดีแต่มันก็เป็นการตื่นตัวแล้วไม่มีวันหยุดหรือสิ้นสุดหรือพูด อีกภาษาหนึ่งคือการมองข้างหน้า และมั่นใจว่าจะต้องเดินไปข้างหน้าให้ได้ เรียกว่าทะเยอทะยานก็คงไม่ผิดความจริง เลขเจ็ดนั้นเป็นเลขบาปเคราะห์ที่มีมุมมองได้หลายแบบ จะว่าดีก็ดีที่ตรงที่หน้าใหญ่ใจโตกว้างขวาง ด้วยน้ำใจเสียสละ เพียงต้องการให้ผู้อื่นรับรู้ว่าเราเป็นคนใหญ่ใจโตนะ ถ้ามองอีกมุมหนึ่งมันก็จะเกิดผลเสียหายหลายรูปแบบ ถ้าดาวเสาร์นั้นเป็นจุดชะตาผู้หญิง เราต้องถือว่าเป็นสัญญาณร้ายมากกว่าดีเพราะจะไม่ยอมระงับใจตนเอง มุ่งความโลภหรือเชื่อตัวเองมากเกินไปแต่แล้ว สิ่งที่ตนหวังนั้นก็จะละลายหายไป พูดได้ง่ายว่าให้โทษกับหญิงในเรื่องความรักอย่างทรมานยิ่ง รักไม่สมประกอบ ได้ผ้าห่มไปเต็มผืนขาดความอบอุ่นเรื่องความรัก สามีเป็นคนใจอ่อนเรื่องความรักสงสารและเห็นใจหญิงอื่นเสมอ นอกจากคู่ครองของตน หากชะตาใดนั้นตกเลขเจ็ดจะเป็นปีจรหรือชะตาเดิม ถ้าเป็นหญิงก็จะต้องทายไปว่ารักนั้น มีความหวานชื่นแต่มันแฝงด้วยพิษทรมานในที่สุด ส่วนเขาจะเชื่อหรือไม่ ก็ตามใจเขา อำนาจดาวนั้นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ฝ่ายชายบ้าง เราถือว่าให้โทษเรื่องรักมุมมองต่างกันบ้าง เขาอาจจะบอกว่าเขาโชคดีเรื่องความรักมาก มักมีสาวเข้ามาหามากๆ แต่เขาลืมไปว่าตัวเขาเองก็ผูกพันกับสาวมามาก ที่สุดมันก็จะเกิดเป็นโทษเป็นทุกข์เข้าจนได้ จนอย่างน้อยใจง่าย จ่ายเงินง่ายอย่างนี้ไม่ดีแน่ ก่อนที่จะลงทุนอะไรอำนาจของดาวเสาร์ก็อย่าไว้ใจทางเด็ดขาด จะถลำลึกลงไปจนแก้ไม่ไหว เพราะดาวเสาร์นั้นแปลว่าหนี้สิน การหมุนเวียนเงินมักจะเกิดปัญหาง่ายๆ โดยลืมตัวไปว่าจ่ายเพลินไปนั่นแหละ จึงต้องกู้หนี้ยืมสินเขามาใช้ ก็ขอจบ เรือนหัวเสาไว้เพียงเท่านี้